เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ผมเองนะครับก็ต้องขอสวัสดีนะครับ สื่อมวลชนนะครับทุกแขนงนะครับ ในปีนี้นะครับงานประเพณีการบุญบั้งไฟนะครับเราเองนะครับเราก็พร้อมทีมงานคณะผู้บริหารราชการนะครับ รวมทั้งหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับปีนี้เราก็จัดยิ่งใหญ่นะครับกว่าเดิมนะครับ ในการสืบสานประเพณีงานบุญบั้งไฟ ขององค์การบริหารส่วนตำบลคลองตะเกาอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราครับก็ต้องขอเรียนเชิญนะครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดฉะเชิงเทราและจังหวัดใกล้เคียงนะครับ ให้มาดูนะครับในการสืบสานประเพณีงานบุญบั้งไฟของตำบลคลองตะเกานะครับซึ่งปีนี้นะครับก็จะมีการจัดงานนะครับก็จะมีการแข่งการ มีการ ประกวดนะครับขบวนลำเซิงนะครับที่ยิ่งใหญ่นะครับไม่แพ้ที่ใดนะครับก็แล้วก็ยังมี การแข่งขันมอเตอร์ไซค์นะครับวิบากนะครับแล้วก็ยังมีการจุดบั้งไฟนะครับขึ้นสู่ที่สูงนะครับปีนี้นะครับแล้วก็ยังมีนะครับยังมี วัน ก็ยังมีของดีของอำเภอท่าตะเกียบคือประกวดทุเรียนนะครับก็จึงขอเชิญชวนนะครับว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับมาในงานนะครับรับรองนะครับว่าปีนี้ไม่ผิดหวังนะครับจัดงานในวันที่ 15-16 มิถุนายน 2567 ครับ
ไฮไลท์ของงาน นอกจากบั้งไฟ แล้วยังมีงานเกษตรอีกใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็จะมีการจัดทุเรียนครั้งที่หนึ่งของตำบลคลองตะเกานะครับตรงนี้เป็นของดีของอำเภอเราเลยนะครับตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นการส่งเสริมนะครับเป็นการส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับบ้านเรานะครับให้อยู่ดีกินดีนะครับเพิ่มรายได้นะครับเพราะว่าทุเรียนนะครับเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ ที่ทำรายได้ให้กับ อำเภอท่าตะเกียบนะครับเพราะฉะนั้นนะครับปัจจุบันนะครับ ทุเรียนของเรานั้น ได้ มีการที่ว่าปลูกแล้วออกลูกแล้วที่ได้ผลผลิตแล้ว เป็นพันไร่แล้วนะครับแต่ส่วนพื้นที่ที่ขยายปลูกออกไปนะครับก็มากกว่า 5,000 ไร่แล้วนะครับจึงอยากขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดก็ดีในพื้นที่ก็ดีนะครับ ให้มาชิมนะครับรสชาตินะครับทุเรียนของอำเภอท่าตะเกียบรับรองเลยนะครับว่าไม่แพ้ที่ใด
ท่านนายกพร้อมแล้ว เอาขอให้ขึ้นสูงๆลงซาทำไม่ได้ไรครับเริ่มต้นได้เลย เอาติดแล้วครับติดแล้ว เอาแล้วครับขึ้นอย่างสวยงาม เอาขอเสียงตบมือตัว ขอบคุณทีมงานท่านนายกนะครับ นะครับได้ยิ่งใหญ่นะครับ เรี่ยวแรงยังมีเข้ายังมีอยู่นะครับอย่ายิ้มครับ ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับ ขบวนต่อไปนะครับน่าจะเป็นนาง
ช่วยกันจะได้เสร็จเร็ว
อันนี้เป็นที่น้อยโพดก็สมศักดิ์ศรี
ที่ได้มาเป็นส่วนร่วมในการจัดงานบุญบั้งไฟค่ะ
แล้ว ในงานนี่ถือว่าดูแล้วใหญ่
ใหญ่ขึ้นทุกปีเลยค่ะ
เที่ยวงานสืบสานประเพณีงานบุญบั้งไฟในวันที่ 15 16 การแข่งขันมอเตอร์ไซค์นะครับวิบากนะครับ แล้วก็ยังมีการจุดบั้ง
มาเที่ยวงานบุญบั้งไฟตำบลคลองตะเกากันเยอะๆนะคะ
งานบั้งไฟปีนี้ท่านนายกพร้อมไหมครับ
มาเที่ยวงานบุญบั้งไฟตำบลคลองตะเกากันเยอะๆนะคะ